โอเคนะมันคือสวัสดีทุกคนครับวันนี้เราสุ่มกาชาสี่สิบห้ารูบี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอนิดรอนิด ตัดเรื่องไม่ตัด ตอนนี้สิ่งที่จะตัดคลิป ไม่ช้าว่ะ โอเคโอเค เดี๋ยวมาเช็ค เอามาแหละจังวะ โอเคก็ภาษีรูบี้นะครับนี่เราสิบรูบี้ โอเคสมมติเลย อ้าวไอ้เหี้ยกูเสือกเขาเสือกเข้าสเต็ปพิเศษเลย เดี๋ยวนะครับผมเข้าสเต็ปพิเศษผิดพลาด โอเคเข้าไปกาชาเลย สุ่มกาชาชาโน มิโกะหรือว่ามิเกะหรืออะไรนะครับครับห้าสิบรูบี้มีเกียร์ให้สุ่มนะครับ มีครับเกียร์ผมไม่มีรูบี้พอที่สุ่มเกียร์ งั้นสุ่มอันนี้ก่อนนะครับสุ่ม ชิป F แล้ว F อะไรอีกวะเหี้ย อ้าวเหี้ยอะไร โอ้ อยากได้สกอตผู้ชายบ้านบ้าน อ้าวเด็กบ้านบ้านมีสิทธิ์ไหมครับ หมูขี้โอเคถึงพระเอกแล้ว หนึ่ง สอง กูอยากได้ตัวผู้หญิงล่ะ แปดดาวตรา ฟริงโอเคก็ได้เจ็ดดาว มอเตอร์โบ๊ท โอเค โอเคนะครับนี่ครับตัวที่เราได้เมื่อกี้เนี่ยมอเตอร์โบ๊ท สกิลเนี่ยก็คลื่นทะเลคลื่นสร้างความ สร้างคลื่นอันทรงพลังและหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูอยู่ด้านหลัง ตีห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ทำลายพื้นที่ ที่หกวิ สกิลสุดท้ายพรแห่งโพไซดอน โอเคนะครับจะเอาขึ้นทีมโอเคไหมปะ อืมเอามาแทน เคียนี่ดีกว่า โอเคนะครับรอภารกิจก่อน